สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราเล่นอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์
เคหะบางพลี
เคหะบางพลีค่ะทุกคนนะคะ
สมุทรปราการครับ
มันคือจังเสียทางคือจังบคุณนี่ล่ะ
พระเจ้าเฮ็ดทางใหม่
เดี๋ยว
บนเวทีเห็นมันก็เริ่มอยู่
กำลังเฮ็ดกำลังตั้ง
วันนี้ก็ปะทะโตเกียวมิวสิกคือเก่า
คืนที่สอง
บัตร 260
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มเมื่อคืนนี้ครับ โอ้คนหลายยอมรับว่าคนเยอะมาก ตั้งแต่มาเล่นกินซ่า บ่เคยพ้อคนหลายไปนี่จักเที่ยวันนี้เมื่อคืนนี่คือ สังกะสีอ้อมกว้างผิดกว่าปกติ
เออแต่ว่า
เพราะว่ามันมีสองวงแน่น คนหลายแบบเต็มทุกอณูเลยแบบ
แล้วมันเป็นวันพฤหัสด้วยเนาะใช่ไหม
เป็นวันพฤหัสพร้อม แต่ว่าคนมาหลายแฮงและ FC โตเกียวมิวสิกคือเยอะมาก แล้วก็ FC ของใจเกินร้อยก็มาบ่แพ้กันเลยแบบ โอ้มาผสมกันแม่ก็เอามา
อืมอืม
มาพอกันเนาะ สอนอะไร แล้วก็วันนี้พิเศษนะครับ ตี 3พี่น้อง ของทีมงาน ใจเกินร้อยเขาเลิกตี 3
อ่า
แต่ว่าของ โตเกียวเลิก เที่ยงคืนครึ่งนะครับ
อ๋อ
เนาะ
ไปเลิกก่อนเฮา
น่าจะเล่นเขาก็เล่น 3ทุ่ม
ถึงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกลับรถกัน
ก็เล่น3 ทุ่มปกติแหละ
อ่า
เนาะ ครับแต่ว่าเพิ่นเล่นทุ่ม เล่นตั้งแต่ทุ่ม 1ของโตเกียว เต็มโชว์เต็มวงคือเก่า เอ้ย คือเขาไปรออยู่ปั๊มปตทนี่แหละ
เมื่อคืนเรานอนอยู่ปั๊มปตทอะไรนะ
บางพี
ปั๊มปตทบางพลีทุกคนหนูตื่นมาล้างหน้าก็เลยมาแต่งหน้ามาหอดเด็กก็ค่อยอาบน้ำเอา มันก็จะง่าย อุ้ยมีหอดร้านตัดผมนี่ร้านซาหัวก็มีซามันอยู่นี่ละ พี่น้องถึงแล้วนะคะ ตลาดรวยทรัพย์กับทุกคนนะคะ
ไป
นี่ไปเพื่อนนะ
มาเบิดเลย ทีมงานใจเกินร้อยแล้วก็ทีมงานนั่น
โตเกียวมิวสิก
โตเกียว
อืม
เมื่อคืนนี่โอ้ตอนพี่น้องมาหลายคนหลายแฮง หลายแบบหลายแฮง แรงอ่ะฝากพี่น้องครับเป็นกำลังใจ ให้หมอลำใจเกินร้อย แล้วก็
อ่า
ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ บัตร260คุ้มค่าคุ้มราคา ตอนนี้เพิ่นตั้งหานแล้วเด้ใจเกินร้อย
แม่นค่ะพี่น้อง
แต่ว่าอันโตเกียวตั้งไซบู ท่านได้เห็น ฟังหุ่น ครับที่นี่ค่อนข้างแคบจักหน่อย
อืมเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะทุกคน มีหมองที่จอดรถใดบ่ล่ะ เพราะว่าร้านพญาซักผ้าแล้วบ่ให้จอดมาแต่ใดนะ
นี่มองซักผ้ากับตู้ตรงนี้
โอ้โห เขาทำใหม่เนาะที่ล้างรถด้วย ไม่มีที่จอดรถ หรือว่าเราไปจอดตรงนั้น
หาจอดพุ่นก็ได้
แล้วเราก็เดินข้ามมาเนาะ
แม่นให้เพิ่นมาก่อน
ทำกันมาละ1 ปีในใจจากกันไปแล้ว
เขามีหม้องแนวซักผ้าบ่
ของบางวันแล้วพี่โน้ต คอยอา
ต่อบางเพียน
ถ้าปู่บอกฮุงกันเลยคือโดกเถอะ
ที่จอดรถเออนั่น พุ่นก็มีหม้องจอดรถ
ตลาดรักคุณตลาดนี่เปิดไหม
มีหม้องซักมีแนวซักผ้าบ่
นี่พาเขาก็ต้องซักอยู่แล้วล่ะ บ่ได้ห่วงเลยมื้อนี้เดี๋ยวคืนนี้หนูสิซักเอง
เออ
มันว่างอยู่หนูก็สิมาถามันสิเฮ็ดหยังถาก็สิได้ซักเสื้อผ้าตัวถาเนาะ
เออ
ซักหอมๆเลย
ที่จอดรถเยอะมากเลยนะ
แม่น ผู้ใดมากับพี่น้องมาจอดอยู่ที่ตลาดรักคุณได้นะคะ ทุกคนเราก็เดินข้ามไปเอานิดเดียว ใกล้กันไม่ไกลกันนะทุกคน
แม่น อ๋อเพิ่น ยัง
เขายังไม่ได้เปิด
เปิดแล้วฝั่งนี้
อ๋อ
เออขี่เข้าไปจอดไปเลย
ติดนอนติดนมอมมุกพะนะ ตาแสบจะเบิ่ง กับมัน เย็นเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปหากินข้าวก่อนแล้วเราก็จะไปอาบน้ำเนาะ
แม่น
อาบน้ำเสร็จแล้วก็ ไปละพี่น้องก็พอกันไหมขออนุญาตวิสาหัวจะเข้า หัวเป็นขยืดแล้วค่ะพี่น้อง มันช่วงนี้อากาศมันแห้งนะ มันก็เล่นเนี่ยผมฮ้อนมันนั่นแห้งง่าย ดั้งกะลอกค่ะพี่น้อง
สงสัยจะได้นอนเอ้ยในจอดตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้ยาวเลย
พี่น้องคะหมองจอดรถ ผู้ใดที่จะ มาเบิ่งหมอลำมื้อแลงนี่พี่น้องหมองจอดรถมีอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย
ซักผ้าซักแห้ง
เมียนน้องบ่พี่น้องพาอาบน้ำ
ซักผ้าซักแห้ง
หยังบัดนี้ ลม เออเพิ่นมีเวทีนำ เป็นเวทีเนี่ยเราก็เฮาไป รถทัวร์มันเคลื่อน เห็นเพื่อนโบกมือร้องไห้ ห่วงเขา ซักผ้าล้างรถ24 ชั่วโมง
หม้องนี้สะดวกที่สุดแล้วล่ะตั้งแต่
แต่จะเคยมา
เออ
สะดวกที่สุดแล้วนะคะพี่น้องทั้งหมองจอดรถตลาด ของกินนี่ ตอนเย็นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนเยอะมากนะคะ
เป็นตลาดที่สมบูรณ์แบบบักคักเลยรถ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 
ตกใจเบิดกับเหนียวแตก <laughs> อืม ไอ้บ่อาบน้ำตี
กินลาเวนเดอร์อยู่
กินเขียวบักคักเลย
ตัวเขียวเขาตั้งหันใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนตอนนี้เขากำลังแบบ ปัดเพิ่นเอาลังลงแต่เว้นเด้เนาะ
เออ
เห็นแฟนยืนหน้าเศร้า เด้อค่ะ <laughs> เขาท่านอาบน้ำอยู่ ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังพาทุกคนมาเลาะชม บรรยากาศยามเที่ยง เที่ยงยัง
ยังไม่เที่ยง
ยังไม่เที่ยงเหรอ
เขาก็เสียบโมง
เสียบโมงเหรอ
เสียบโมง41 โมง
เสียบโมง41 โมง ตอนนี้
ที่ใส่อะไร
เอ้า
นั่งที่
วันนี้หรือว่าใส่เวทีเดียวกันบ่มื้อนี้ คือเห็นเวทีเดียวแม่น
เอ๊ะเวทีเพิ่นยัง
ใช่โอ้ฟังคุณติ
โอ้
พี่น้อง อากาศแบบว่า ร้อนอยู่แต่ว่ามีลมเนาะลมมันเย็นอยู่
เฮ้ยรถทีมงานผมอยู่
เออ
เพิ่นได้ตั้งห้าง
เพิ่นบ่ทันตั้งร้าน จ้าพี่น้องค่ะ เมื่อเรามาถึงหน้างานแล้วนะทุกคน กว้างขวางค่ะพี่น้องพื้นที่นะคะบ่ต้องห่วง
อาบน้ำนี่ก็ดี
เราจะกินข้าวกันนะทุกคน
เบิ่งเวทีเพิ่น
อืม
คอนวอยเพิ่นหลายอีหลี
แม่น
คอนวอยคอสตูมแดนเซอร์ทุกแผนก หลายหลายบักคัก
แม่น คนหลาย
จนได้ใช้รถ อันอิหยังเกาะ ห้าคันแหม
อืมรถขนบ่
รถขนคนแหมรถบัสแหม
เออ
ห้าคัน คอนวอยก็ได้ขี่รถบัสเดะ
คือหลวงหลายแท้ โอ้ทุกคนคนเยอะมากเลย ถึงเวทีถึงงานที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจังหน่อยขออนุญาตพี่น้องนะคะ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ไป เราไปกินข้าวกันเถอะ เอาลาคลิปให้แน่
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสู้ผู้สุคนอยู่โอ้อยู่ของแฮงพ้อคลิปใหม่คลิปต่อหน้าโอ้คลิปหน้าต่อใหม่โอ้คลิปใหม่ต่อหน้า
คือสีหิวแห้งเนาะ <laughs>
พ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>